ขที่ธนาคาร ค่ะ มาดูเหรียญที่ส่งมาจากขอนแก่นกันนะคะ เอาเร็วเลยนี่ อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อมีอะไรหลงอยู่ในนั้นมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีเหรียญอะไรมาจำนวนเท่าไหร่ เพื่อความรวดเร็ว อันดับแรกมาครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะ รับซื้อเหรียญละ30 บาทนะคะ ไม่แท้ก็ไม่รับหรือถ้ารับก็ลดลงไปตาม แท้ค่ะ อันนี้ไม่ชัด แท้สอง แท้สามแท้สี่ แท้หมดอะค่ะ อันนี้ก็คงแท้แหละเพราะแต่มองไม่เห็น นะคะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมที่ป้านาบอกว่ารับแท้ไม่แท้ไม่รับนะคะ เพราะว่าเหรียญนี้นะคะเขาทำผลิตออกมาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะเป็นเหรียญสตังค์ทอน ผ่านใช้นี่แหละค่ะรับซื้อ เป็นเหรียญที่เขาทำ ลอกเลียนแบบออกมาเยอะมาก เยอะที่สุดเท่าที่ ในระบบเหรียญหมุนเวียนจะเคยมีมาค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ทำ เลียนแบบออกมาเยอะที่สุดเขาทำออกมาเพื่อเป็นเหรียญหมุนเวียนใช้จ่าย ค่ะ ใช้จ่ายซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นเหรียญที่ ปลอมเยอะที่สุดอะพูดง่ายๆนะคะ ในตลาดทุกวันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยที่การซื้อขายเนี่ยก็ เหรียญเก๊มากกว่าเหรียญจริงค่ะ เหรียญเก๊ดูตรงไหนเหรียญเก๊ดูตรง อันดับแรกดูตรงปลายหาง หางตรงกลางเลยนะคะเส้นกลาง ค่ะเขาบิดนะคะคดซ้ายคดขวาบิดซ้ายบิดขวาคือปลอมถ้าแท้เขาจะตรงอันดับแรกนะคะแต่มีอีกเยอะมากหลายจุด จุดหลักๆอ่ะคือดูหางค่ะจุดหลักเลย จุดหลัก ใหญ่ใจความดูอันดับแรกนะดูหางแล้วก็ ต่อไปก็ดูส่วนอื่นๆประกอบค่ะดูเพราะที่ เหรียญ ไม่แท้เขาเกิน10บล็อกค่ะ มีเกิน10บล็อกจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะจะดูจุดเดียวไม่ได้ต้องดูหลายจุดดูจุดหางปุ๊บนะถ้าหางมีหางตรง ที่เราคิดว่าแท้แต่พอมาดูคอใช่ไหมคะคอจะขาดคอจะลอยเอว จะขาดกิ่วแล้วก็หน้าก็จะไม่มีน่าจะไม่คมอันนี้ที่หน้าไม่มีนี่เพราะเขาสึกค่ะ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาสึกนะคะ แล้วรายละเอียดนะคะตัวหนังสือก็จะไม่คมชัดสละสลวยและไข่ปลา ก็จะไม่สม่ำเสมอนะคะไม่สม่ำเสมอ ขาดแหว่งบ้าง หนาบ้างบางบ้างแล้วก็ตัวหนังสือนี่ก็จะเป็นหนาๆบางๆจะไม่ เนี่ยค่ะอันนี้มีสิทธิ์นะคะ ดูยากอยู่เหมือนกันนะคะ ปกติแล้วป้านาถเองอ่ะตัวป้านาถเองอ่ะก็ดูไม่ขาดหรอกค่ะป้านาถดูได้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวป้านาถก็ต้องไปให้คนอื่นเขาช่วยดูอีกระดับหนึ่ง